สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่เหรียญสิบ บาทสองสีหกสิบเอ็ด วาระนะคะ เป็น อี พี ที่ สามสิบเก้า ค่ะ วาระที่ สามสิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นเหรียญสิบ บาท งานชุมนุมลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ ยี่สิบห้า นะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสี สีขาวและสีทองราคา สิบ บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับกับเรียบนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเฟืองเฟืองจักรสลับกับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ยี่สิบหก มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญทางด้านหน้าก่อนนะคะ ทางด้านหน้านะคะ กลางเหรียญก็จะมีรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า โดยมีเครื่องหมายลูกเสือสากล คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลวดลายของเหรียญทางด้านหลังนะคะ กลางเหรียญนะคะ มีรูปสัญลักษณ์งานชุมนุมลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ ยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรอบรูปสัญลักษณ์ดังกล่าวนะคะ มีวงกลมเชือกล้อมรอบสองวง เบื้องบนรูปสัญลักษณ์ดังกล่าวมีข้อความว่า ประเทศไทย เบื้องล่างมีข้อความว่า twenty-fifth Asia Pacific Regional Scout Jamboree สองพันห้า Thailand โดยมีลายไทยคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ภายในวงขอบเบื้องบนมีข้อความว่า งานชุมนุมลูกเสือภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ ยี่สิบห้า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า สิบ บาท เลขไทยนะคะ แล้วก็ สิบ บาทเลขอาราบิกค่ะ โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความบอกราคาดังกล่าว และมีรูปเครื่องหมายลูกเสือสากล คั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะคะ วันครบรอบวาระนะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ประกาศใช้นะคะ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนการผลิตนะคะ สาม ล้านเหรียญนะคะ เหรียญนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านใช้นะคะ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะคะ แบบที่ไม่ผ่านใช้ ยู เอ็น ซี น้ำทองเลยนะคะ แต่ถ้าผ่านใช้ก็ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทถึง ยี่สิบห้า บาท แล้วแต่สภาพนะคะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ